สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Toy Madame Germany ทุกๆคนนะคะ วันนี้ต้อยจะมาตอบคำถามสุดฮอตนะคะ สุดฮิตเลยคำถามสุดฮอตฮิตนะคะ หลายๆคนส่งข้อความมาถามนะคะ ทาง Messenger เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นข้อความทาง ไลน์เนี่ยต้อยไม่ได้ใช้ เพราะว่าที่เยอรมันเขาไม่ค่อยใช้ ไลน์ กันนะคะ เขาจะใช้อ่า Messenger กับ WhatsApp นั่นเองนะคะ เขาจะเล่น Facebook กันแล้วก็ WhatsApp กันนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นของเอเชียเขาก็จะแบบไม่ใช้หรอกประมาณประมาณนั้นนะคะ หลายๆคนเขาถามว่า พี่ต้อยนะบางคนก็เรียกว่ามาดามนะที่ถามจริงๆจริงๆจังๆเลยเนี่ยมีสามคนนะคะแต่ว่ามีถามหน้า Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เยอะแยะนะคะแต่ว่าอันนี้คือส่งข้อความส่ง Messenger มาถามเองเลยเนี่ยสามคนถ้าอยากมีแฟนเป็นฝรั่งเนี่ยต้องทำยังไงอยากมีสามีหรือว่าผัวเป็นฝรั่งต้องทำยังไงนะโอ้ยนะคิดว่ามาดามหลายๆคนนะคะก็เจอคำถามนี้เหมือนกันนะคะจริงๆแล้วอย่างต้อยเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ให้ใครหาให้นะคะเพราะว่าต้อยเนี่ยไม่ชอบสายฝอเลยนะคะในชีวิตจิตใจไม่เคยมีสายฝอเลยเพราะว่าอะไรเราไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะคะเผอิญว่าไปเที่ยวไงนะคะเจอป๊าป๊าโทมัสนะคะป๊าป๊าโทมัสเข้ามาแบบโอ้ผู้หญิงคนนี้แปลกดีแฮะอะไรประมาณนี้นะคะนะคะแล้วเขาก็ถามนะคะอ่ะน้องคนแรกที่ถามมาก่อนนะเขา รู้จักกับผู้ชายคนนึงมาสักเขาบอกว่ารู้จักกันผ่านผิวเผินในประมาณหนึ่งปีนะแล้วก็ผู้ชายก็ชวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มา เขาเรียกว่าอะไรจะดูแลเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เลยถามว่าเคยเจอตัวจริงเขาไหมนะคะหนึ่งปีเนี่ยบอกไม่เคยเจอนะอันนี้เราก็นะคะตอนก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเจอไม่เจอเขาบอกว่าไม่ไม่เคยเจอเลยหนึ่งปีนะคะเขาอยู่แถวสีลมเนาะอยู่แถวแถวสมัยที่ต้อยทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็อยู่แถวสีลมนะเขาบอกว่าเขาอยู่สีลมนะคะเขาเจอผู้ชายที่สีลมนะแล้วก็รู้จักกัน ก็เลยถามว่าแล้วเวลาคุยกันล่ะคุยยังไงเขาก็บอกว่าก็คุยกันกันทาง Messenger ก็เลยถามว่าเคยโทรศัพท์หรือว่า Messenger เห็นหน้ากันไหมนะเขาบอกว่าเคยก็ถ้าถ้าคุยเห็นหน้ากันก็ไม่น่าจะใช่สแกมเมอร์อะไรหรอกถ้าถ้าเขารู้จักกันจริงๆรู้จักกันเองนะอ่าคุยกันเป็นเวลาอ่าหนึ่งปีเนี่ยทีนี้ต้อยก็เลยถามเขาว่าแล้วน้องไอ้รู้เกี่ยวกับชีวิตอะไรเขามั่งไหมเป็นเพื่อนกันในเฟซใช่ไหมใช่แล้วรู้อะไรเขาไม่โพสอะไรเลยทั้งปีก็เลยถามว่าแล้วเขามีเพื่อนในเฟซเยอะไหม เท่าที่หนูรู้นะหนูไปส่องมันก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว เพื่อนก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรปิดบังเพื่อนอ่ะไม่สามารถเห็นเพื่อนคนอื่นได้เห็นแต่เพื่อนที่มีร่วมกันแล้วเพื่อนที่มีร่วมกันเท่าไหร่ คนเดียวหนูคนเดียวก็แสดงว่าไม่มีเพื่อนที่มีร่วมกันอันนี้ก็คือเป็นกรณีที่เขาปิดกั้นเรานะคะเขาอ่า เขาเรียกว่าอะไรถ้าคุณเป็นสายฝอถ้าเจอคนแบบนี้หนึ่งปีแล้วยังไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยนะ แต่ว่าต้อยก็บอกว่าก็ลองนัดเจอกันก็แล้วกันเขาอยู่กรุงเทพไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอกว่าอยู่กรุงเทพถ้าอยู่กรุงเทพน่ะนะคะรู้จักกันเป็นปีแล้วมันจะไม่เคยเจออะไรกันเลยเหรออันนั้นก็แปลกนะคะก็เลยบอกว่าข้อที่หนึ่งนะส่วนใหญ่น้องเขาบอกว่าส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นพิมพ์ข้อความคุยกันมากกว่าอัดเสียงยังไม่เคยอัดนะคะแล้วก็คุยไอ้ Messenger เห็นหน้าเพียงแค่สองครั้ง ก็หนึ่งปีสองครั้งเนี่ยมันน้อยไปแล้วเขาปิดบังความจริงนะคะก็เลยบอกว่าก็ลองหาคนใหม่ละกันถ้าสมมติชอบสายฝอจริงๆนะคะก็ลองหาใหม่เขาบอกว่าแล้วจะหายังไงมันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรออันนี้ต้อยก็ไม่รู้ว่าหาง่ายหรือไม่ง่ายนะเพราะว่าของต้อยนี่มันโดยบังเอิญนะคะโดยบังเอิญนะคะแล้วเขาบอกว่าแล้วหนูเวลาหนูจะนัดเจอเขาหนูต้องแต่งตัวยังไงก็เลยบอกว่าเราต้องเอาตัวของเราเป็นเรามากที่สุดถ้าเราทำตัวปรับตัวเพื่อให้เขาชอบนะคะทำตัวอย่างแบบ แต่งตัวให้เขาชอบดูดีแต่วันหนึ่งมันไม่ใช่เราอ่ะมันต้องกลับมาเป็นเรานะแต่ถ้าสมมติว่าน้องจะเปลี่ยนเพื่อผู้ชายคนนี้ แล้วเราสามารถเปลี่ยนไปได้ตลอดไปแล้วไม่กลับมาเป็นแบบสไตล์ของเราเนี่ยนะคะก็ถือว่าดีนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำตัวเป็นคนอื่นมันมันไม่ใช่เรามันไม่มีความสุขถ้าทำแล้วไม่มีความสุขไม่ต้องทำนะอย่างต้อยเนี่ยก่อนที่จะคบป๊าป๊าโฮมัสต้อยก็แต่งสไตล์แบบเนี้ยนะเสื้อเขาเรียกว่าอะไรเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นเพราะต้อยเป็นคนแบบแต่งตัวสไตล์สบายๆนะเปรี้ยวหน่อยปากต้อยนี่จะแดงอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าแก้มมันต้อยไม่ปัดนะใส่ปัดแต่มาสคาร่านะแต่แต่ก่อนอยู่กรุงเทพเนี่ยนะคะไม่ได้สักคิ้วนะคะมาสักคิ้วตอนที่อ่า เขาเรียกว่าอะไรมีคาร่าแล้วคาร่าได้หนึ่งขวบแล้วมาสักนะคะแล้วก็มาอยู่เยอรมันก็ไม่ได้สักเลยนะเล็บเนี่ยต้อยเป็นคนชอบทาเล็บสีสันอยู่แล้วสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงสีดำอะไรสีเขียวนะคะต้อยก็ทาของต้อยสไตล์ของต้อยถ้าเขาไม่ชอบที่เราเป็นเราแบบนี้ก็ช่างเขานะคะอันนี้บอกน้องเขาแล้วว่าลองนัดดูนะคะแล้วก็แต่งตัวเอาที่เราเป็นเรามากที่สุดทำตัวเราเป็นเรานะคะไม่ใช่ว่าอุ๊ยกินอาหารฉันต้องเรียบร้อยนะนะคะแต่งตัวฉันต้องเรียบร้อยนะเพราะว่าเจอผู้ชายคนแรกเจอแบบนัดเจอครั้งแรกห้าวันต่อไปเราทำไม่ได้อย่างนั้นตลอดเขาจะมองอุ้ย อะไรประมาณนี้นะคะเราต้องเป็นตัวเราที่สุดนะคะจะคบใครก็ตามถ้าเขารับเราไม่ได้ก็ให้เขารับไม่ได้ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันนะคะไม่ใช่โอ้โหผักชีโรยหน้านะคะผ่านไปคบนานไปนี่โอ้โห หน้ามือเป็นหลังมืออะไรประมาณนี้อีกคนนึงนะคะก็อายุน่าจะประมาณราวๆต้อยนี่แหละนะคะ เขาขายของนะคะเขาเปิดร้าน gift shop นะคะอยู่ที่สำเพ็งนะคะตอนที่ต้อยอยู่สีลมต้อยไปอุดหนุนเขาประจำเพราะว่า เจ้านายต้อยนะคะที่สีลมเนี่ยเขาขายเครื่องประดับนะคะต้อยก็ไปเอาของเขามานะคะไปแล้วทีนี้เขาก็ทักต้อยมานะคะว่าคุยกับผู้ชายคนนึงได้ประมาณหนึ่งเดือนละนะคะผู้ชายบอกว่าจะโอนเงินมาให้นะคะ โอนเงินมาให้ก็ไม่เห็นโอนก็เลยบอกว่าแล้วเจอกันยังไงเขาบอกว่า เจอในเขาทักมานะคะทาง Facebook นะแอดมาเป็นเพื่อนก็เลยถามว่าเขาเขามีเพื่อนไหม ก็เพื่อนประมาณ สามสี่ คนนะคะต้อยก็เลยบอกอันนั้นน่ะถ้าในความคิดของต้อยนะสแกมเมอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาบอกว่าเขาจะโอนเงินให้เรานะเขาว่าอย่างนี้นะต้อยก็บอกว่าแล้วเขาโอนหรือยังเขาพูดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเขาก็อึกอักอึกอักเลยก็เลยบอกว่าพวกนี้สแกมเมอร์ส่วนใหญ่สแกมเมอร์จะปิดบัญชีภายในสามเดือนนะถ้าเร็วสุดจะหนึ่งเดือนเขาจะหลอกคุยบอกรักบอกหวานเขาก็เลยผู้หญิงเพื่อนต้อยเนี่ยที่อยู่สำเพ็งเขาเลยแคปหน้าจอให้ต้อยโอ้โหเรียกแต่ละคำที่รักที่รักเป็นภาษาไทยแปลมาเลยต้อยบอกว่าอันนี้เขาใช้ translator นะเขาอันนี้แล้วเขาก็เลยเรียกคุณว่าที่รักที่รักรักเรียกว่าที่รักทุกคำไม่มีการโทรเห็นหน้าไม่เคยมีการ Messenger อัดเสียงส่งหากันนะคะมีการบอกว่าฉันจะส่งเงินให้นะให้คุณส่งเลขที่บัญชีมานะคะแล้วก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเออ นี่ก็เดือนกว่าแล้วนะแต่เขาพูดเพราะเขาพูดเพราะจริงๆที่รักทุกคำเลยนะคะ นะคะที่รักทุกคำเลยป๊าป๊าโทมัสยังไม่เรียกต้อยขนาดนั้นเลยนะคะโอ้โหนะคะก็ก็เลยบอกว่าถ้าในความคิดของต้อยนะต้อยก็บอกเขาอย่างนี้สแกมเมอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะถึงเขาจะเรียกที่รักถึงเขาจะขอเลขที่บัญชีคุณนะคะแต่เขายังไม่เคยโอนเงินมาให้ไม่เคยคุยกันเห็นหน้าเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปจัดการมันก่อนอะไรประมาณนี้นะเขาบอกนะต้อยบอกว่าถ้าไม่เชื่อต้อยในต้อยเอาหัวเป็นประกันเลยต้อยก็ว่าอย่างนี้นะสแกมเมอร์มันจะชอบทักมาทาง Messenger หรือ add มาเป็นเพื่อนพอเรา add มันปุ๊บมันจะทักว่ามันเป็นโสดเป็นม่ายอะไรก็ว่าของมันไปนะ ดีเขาเรียกว่าโปรไฟล์ดีมากนะคะนี่เรียกที่รักเลยแคปมาให้ต้อยตั้งเยอะเลยนะว่าจะโอนขอเลขที่บัญชี เป็นอาทิตย์เลยไม่โอนคนจะโอนถ้าเขาจะโอนนะคะเขาโอนมาให้เลยเขาส่งหลักฐานมาให้เลยนะคะโอ้ยนะต้อยก็บอกว่า อ่าดูดีๆหน่อยละกันเนาะ ในใจต้อยคิดนะเธอก็เปิดร้านนะสองคูหาใหญ่ๆสำเพ็งเลยนะ <laughs> จะดูดีๆหน่อยนะผู้ชายสำเพ็งก็มีเยอะแยะอะไรแต่เขาชอบใส่ฝอไงนะคะเขาก็ประมาณนั้นน่ะนะคะต้อยบอกเขาแล้วว่าสแกมเมอร์แล้วก็เขาหายไปเลยนะคะหายไปแล้วก็ทีนี้นะคะต้อยก็ไม่ไม่ได้อันนี้ใจก็เป็นห่วงอยู่นะคะแต่ว่าเขาคงไม่ได้อยากขอความช่วยเหลืออะไรเราหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าเขาก็เงียบไปเลยนะผ่านไปประมาณสี่เดือนเลยมั้งนะคะ อ่า เขาก็ทักต้อยมาเนาะนะคะบอกว่า อ่าที่เธอพูดน่ะจริงนะเขาไม่ยอมโอนเงินให้ฉันกระตุกกระติกกระตุกกระติกฉันโทรไปหาเขานะเพราะต้อยบอกว่าลองโทรไปสิถ้าเป็นสแกมเมอร์มันจะไม่รับสายเด็ดขาดถ้ารับสายนะนะดีไม่ดีนะ โปรไฟล์นะคะ กับตัวที่เราเจอมันเนี่ยมันคนละคนกันนะ ต้อยก็บอกอย่างนี้เขาโทรไปนะคะ ไม่รับสายค่ะ ไม่รับสาย ไม่เคยจะรับสายเลยค่ะ โทรหลายครั้งนะคะ เงินก็ไม่โอนนะคะ แถมยังกลับมาถามยืมเงินเราอีกนะคะ ดีไม่ดีมันจะหลอกนะคะ เขาเอ่อเขาเรียกว่าอะไร กรณีหลายๆคนโดนหลอกหมื่นสองหมื่นถือว่าน้อยไป บางคนโดนเป็นแสนนะคะ เพราะว่าอะไรหลงรูปโปรไฟล์หลงเสียงหลงคำพูดนะ คำพูดที่ไม่ได้พูดออกมาจากเสียงไม่ได้โทรเคยเห็นหน้ากัน แค่พิมพ์พูดต้อยก็พิมพ์ได้ที่รักทำอะไรอยู่ บางคนผู้หญิงยังไปหลอกผู้หญิงด้วยกันเลยหลอกมีโอ้ยนะคะอย่าเชื่อในสิ่งพวกนี้อีกคนนึงนะคะ ก็ ทักมาเหมือนกันบอกว่าเราชอบมากเลย เราในสายฝอไม่มองชายไทยเลยนะคะ ก็เลยว่าจะทำยังไงต้อยบอกว่าถ้าคุณสายฝอสายตาของคุณเนี่ยไม่มองเลยนะไม่มองชายไทยเลยคิดว่าไม่สเปคหรืออะไรนะฝรั่งเขาก็เหมือนคนไทยนะคะ มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ใครโชคดีแจ็คพอตเจอมหาเศรษฐีก็แล้วแต่คุณใครนะคะ ที่ไปเจอแบบฝรั่งขี้นกก็แล้วแต่คุณนะถามมากเขาถามต้อยว่าการแต่งตัวล่ะต้อยบอกให้เอาเป็นตัวของตัวเราเอง อย่างต้อยเนี่ยต้อยชอบใส่สไตล์แบบนี้ของต้อยไปเที่ยวผับอะไรต้อยก็ไปเที่ยวนะแต่ว่า สมมติว่าต้อยเนี่ยทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทนะนานๆทีต้อยเที่ยวนะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยต้อยเที่ยวนะคะ ต้อยไปกับเพื่อนต้อย แล้วต้อยก็ไม่ไม่ไปแบบไปมั่วไปอะไรอย่างนี้นะขวดเดียวของต้อยทั้งคืนนะอย่างอื่นก็ไม่เอาแล้วก็ไม่เมาเลิกแล้วก็กลับบ้านนะคะของต้อยคือเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เรารู้ภาระหน้าที่อะไรของเราว่าอะไรยังไงนะจะให้ไปแบบฉันชอบเธอมากเลยฉันเปย์เธอหรือว่าเธออะไรอย่างเงี้ยนะบางครั้งฝรั่งเขานะคะเขาก็คิดประมาณแบบนั้นนะคะว่าเออถ้าไปหาผู้หญิงนะนะคนโสดหรือคนมีคู่ต่างประเทศเวลาเขาไปอ่ะ หาผู้หญิงต้องไปหาผู้หญิงไทยเขาประมาณนี้เลยนะคะเขาบอกว่าเดินไปที่ชายหาดก็เต็มแล้วเขาพูดอย่างนี้ อันนี้ต้อยได้ยินกับหูเลยนะต้อยบอกว่ามันไม่เสมอไปหรอกที่จะเจอผู้หญิงไทยตามชายหาดแล้วคุณสามารถชี้ได้เลยว่าคุณจะเอาคนไหนอะไรประมาณนี้ต้อยบอกว่าอย่าตีค่าผู้หญิงไทยนะผิดไปนะการที่ป๊าป๊าโทมัสเขาเลือกต้อยนะคะ ต้อยไม่เคยขอเงินเขาเลยตั้งแต่เป็นแฟนเขาไม่เคยขอเลยนะคะมีคาร่าก็ไม่เคยขอเขาให้ของเขาเองนะคะหนึ่งนะคะเราหยิ่งในศักดิ์ศรีของเรานะแต่แล้วแต่แต่ละคนถ้าคุณเจอแฟนรวยสามีรวยคุณก็ขอไปแต่ต้อยเนี่ยเป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีนะว่าโทมัสเขาดูโอ้ ผู้หญิงคนนี้ก็หยิ่งใช่ใช่ย่อยนะนะคะเรามีการมีงานทำเราหาเงินของเราได้อย่าไปขอของเขานะขอเงินของเขาไม่สบายใจนะคะต้อยเนี่ยนะคะคบกับป้าโทมัสได้ไม่ขอตังค์นะอ่าเพื่อนนะคะ ที่เขาหามาว่าเขาชอบมากเลยสายฝอคนที่สามเนี่ยนะคะจะหาได้จากที่ไหนนะหนึ่งนะคะถ้าคุณชอบจริงๆคุณไม่มองชาย ชายไทยเลย คุณชอบเที่ยวหรือไม่เที่ยวอะไรก็แล้วแต่คุณนะการแต่งตัวตามสไตล์คุณเลยนะใครจะชอบแบรนด์ก็ใส่แบรนด์ใครจะชอบแบบ เสื้อยืดกางเกงยีนเสื้อตัวละเก้าเก้าอะไรก็ว่าไปเนี่ยเก้าสิบเก้านะคะ ไม่แพงนะคะ ต้อยไม่แพงไอจะแต่งตัวให้มีค่ามีราคาไม่ต้องแบบแบรนด์เนมเสมอไป คนใส่เสื้อผ้าราคาถูกๆก็ไม่ใช่ว่าจะจนเสมอไปนะคะ แล้วก็ อันที่หนึ่งคุณไปหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ไป search ดูนะคะ ที่ฝรั่งเนี่ยชอบไปไปที่ไหนนะอยากได้สามีฝรั่งหรือว่าสา สายฝอทั้งหลายนะดูดิที่ไหนนะคะ จะมีระดับหน่อยก็เกาะพีพีเนาะไปยากหน่อยเสียตังค์อีกไม่มีตังค์ไปนะหลายคนก็บอกนะภูเก็ตเกาะพีพีกับบีนะช่วงนี้นะประเทศไทยเปิดแล้วนะฝรั่งเข้าตรึมเลยนะคะไอ้ฝรั่งที่ไม่ได้เข้าประเทศไทยเป็นเวลาสองปีเนี่ยเล็งแล้วโอ้ยอยากไปเที่ยวประเทศไทยประเทศไทยสาวๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเล็งตอนนี้เขาเริ่มทยอยเข้าประเทศไทยนะคะภูเก็ตกระบี่พีพีเนาะนะคะถ้าไปไกลไม่ได้นะคะพัทยาพัทยาเยอะมากเลยนะคะต้อยเจอแฟนเจอป๊าป๊าโทมัสที่ไหนพัทยานะคะต้อยไปเจอพัทยานะคะ นะคะต้อยไม่ได้ไปเที่ยวหาฝรั่งไปหาฝอนะต้อยเจอที่ Walking Street ป๊าป๊าโทมัสเขามีเพื่อนเพื่อนเขาเปิดผับที่นั่นนะคะเผอิญว่าต้อยไปเที่ยวผับที่นั่น แล้วก็ต้อยไม่ได้มองเลยไม่มองใครเลยนะคะเพราะว่าเราไปกันกับเพื่อนนะคะเสร็จงานกลับนั่นเองนะคะป๊าป๊าโทมัสเขาสังเกตของเขาเองเขาตามของเขาเองนะคะช่วยไม่ได้คนมันสวยค่ะคนมันสวยนะสมัยแต่ก่อนเนาะนะคะสมัยแต่ก่อนอ่า อะไรอะ ตอนเก้าปีที่แล้วนะคะเก้าปีที่แล้วตอนนี้แก่งักแล้วถ้าป๊าป๊าโทมัสเจอเดี๋ยวนี้เขาคงไม่มองแล้วนะคะ <laughs> อันนี้อ่าไปนะคะถ้าสมมุติว่าไปจากกรุงเทพไม่ได้อยู่แถวกรุงเทพแหละไปพัทยาไม่ได้ไม่มีตังค์หรืออะไรแต่อยากมีสายฝอนะไปข้าวสารนะคะข้าวสารสีลมก็ไปนะชอบผู้ชายคนนั้นมาคนเดียวหรือนั่งดิ้งนั่งอะไรคนเดียวหรือว่าไปเที่ยวนะไปทักเลยนะคะถ้าคุณไม่ทักคุณเหนียมคุณอายอะไรอย่างเงี้ยนะคุณอยากได้สายฝอคุณอยากมีผัวฝรั่งนะคุณต้องเข้าไปหาฝรั่งนะคะไม่ใช่ฝรั่งมาหาคุณเพราะว่าอะไรสาวไทยมันเยอะในฝรั่งไปประเทศไทยฝรั่งมีไม่กี่คนใช่ป่ะนะคะถ้าคุณไม่ทักคุณไม่ไปจีบเขาก่อนนะ คุณก็ไม่ได้หรอกค่ะสายฝอนะข้อหนึ่งนะคะก็คือไปสถานที่ท่องเที่ยวไปที่ที่มีฝรั่งเยอะๆคุณไปเลยค่ะนะคะ ไปนะคะแล้วคุณจะเจอวัดวาอารามเนี่ยไปแต่งตัวให้สุภาพด้วยนะคะฝรั่งวัดพระแก้วก็เยอะนะคะแต่งตัวสุภาพด้วยแถวอ่าท่าเรือท่าน้ำแถวอ่าริเวอร์ไซด์อะไรเงี้ยนะคะแต่งตัวสุภาพด้วยนะคะ ข้อสองนะคะก็แอปหาคู่นะคะแอปหาคู่นะคะถ้าคุณไปแอปหาคู่ที่ไม่เสียตังค์นะต้อยไม่เคยนะเพราะว่าต้อยเจอโดยบังเอิญต้อยเนี่ยนะคะไม่ใช่สายฝอหรอกเพราะว่าไม่ได้ภาษาอังกฤษฝรั่งโทรมานะลูกค้าโทรมาเนี่ยให้เซลล์อย่างเดียวนะคะถ้าโทรมาหาเจ้านายเซลล์ไม่อยู่เนี่ยโอ้โหนะคะยื่นโทรศัพท์ให้กันใหญ่เลยนะคะ นะคะแต่ว่าเชื่อว่านะคะคำทักทายเนี่ยไม่ต้องกลัวถึงเราไม่ได้ภาษานะเราก็บอกเขาแล้วเราค่อย translator แปลกันเอานะคะฝรั่งเขาเข้าใจดีไม่ดีเขาสอนเราอีกนะคะน่ารักนะอย่าไปกลัวมันเลยฮะแต่ก่อนต้อยกลัวนะแต่ก่อนตอนต้อยยังไม่มีแฟนไม่มีสามีเป็นฝรั่งนี่ต้อยกลัวฝรั่งมากนะตอนนี้ไม่กลัวเลยมันก็คือคนนะคะคือคนนะไม่เก่งภาษาไม่เป็นไรขอให้ สวัสดี hello อะไรก็เป็นก็ว่าไปละ I it I want I this ก็ว่าไปนะคะว่าไปว่าไปนะได้แน่นอนนะคะสายฝอหาเอานะคะแอปหาคู่มันจะมีพรีเมียมจ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์อะไรนี่แหละเห็นเพื่อนบอกนะคะแต่ต้อยไม่เคยเข้าไปสมัครนะแต่เพื่อนต้อยเขาสมัครเขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ได้นะเพราะว่าอะไร เขาไม่ได้จ่ายแบบเสียตังค์แบบธรรมดาที่เข้ามาคุยกับเราบางครั้งก็เป็นสแกมเมอร์เพื่อเข้ามาหลอกหลอกเอาเงินหญิงอะไรอย่างเงี้ยพูดคำว่าคำหวานบางคนเสียเงินตั้งเยอะตั้งแยะนะให้แบบฝรั่งที่เจอกันในแอปหาคู่นะนะมีทั้งจริงใจและไม่ไม่จริงใจเขาหาคู่เขาเข้ามาในแอปหาคู่เขาไม่ได้คุยกับแค่คุณเพียงคนเดียวสมมติว่าในนั้นมีร้อยหนึ่งนะกำลัง on พร้อมกันเขาก็คุยกันทั้งแบบที่เขาถูกสเปคอายุระหว่างช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะเขาก็คุยคุยหลอกก็มีจริงก็มีนะคะถ้าคุณอยากได้ที่แบบมันเกรดดีขึ้นมาหน่อยนะคะอาจจะมีหลอกน้อยหน่อยเพราะพวกสแกมเมอร์มันไม่ยอมเสียตังค์หรอกนะคะสแกมเมอร์เสียตังค์นะคะแม้แต่ ยูโรเดียว ยู เอส ดอลลาร์มันไม่อยากจะเสียนะคะมันอยากได้อย่างเดียวนะสแกมเมอร์มันจะปิดบัญชีส่วนใหญ่มันจะปิดภายในสามเดือนนะถ้าใครเก่งสุดนะคะมันปิดบัญชีหลอกสาวไทยสาวเอเชียนะคะภายในหนึ่งเดือนในหลอกสาวโอนเงินฉันจะส่งเงินให้คุณคุณต้องโอนเงินให้ฉันก่อนติดปัญหาอะไรมันปิดบัญชีเร็วสุดหนึ่งเดือนดีไม่ดีไม่ถึงเดือนนะแล้วก็ช้าสุดของมันคือสามเดือนมันต้องหารายใหม่ให้ได้นะต้องเอาจากผู้หญิงคนนี้ให้ได้สองแสน สามแสนอะไรก็ว่าไปแล้วไปหาผู้หญิงคนใหม่นะดูดีๆนะคะในแอปนะคะแอปหาคู่นี่นะคะแล้วก็ถ้าคุณเสียตังค์นะอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะคะคุณก็จะเจอพวกที่มีระดับหน่อยนะคะแล้วก็ บางต้อยก็ไม่รู้ว่าเสียค่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรพรีเมียมไอเสียสตางค์แอปหาคู่นี้เท่าไหร่นะลองดูนะเห็นแม่ๆนะคะ ทางมาดามทั้งหลายเขาก็ใช้แบบนี้กันที่เขาเจอกันนะคะก็เสียตังค์นะคะเสียตังค์นิดนึงคุณก็จะเจอคนมีระดับตัวเลือกคุณก็จะโอเคหน่อยคุณคุยนะถึงแม้ว่านะเขาจะคุยสิบคนนะเราเราคุยสิบนะสมมุติว่าเราเข้าไปในนั้นเราก็คุยสิบคุณให้เลือกดูดีๆอย่าไปเลือกแต่หน้าตาหล่ออุ้ยหล่อรวยอะไรอย่างเงี้ยนะบางครั้งโปรไฟล์มันอาจจะไม่ตรงปกตรงเนี้ยบางคนเข้าไปหาคู่นะ ชายต่างชาติอย่างเช่นภรรยาเสียหรือโสดชายแก่เนี่ยเขาก็เข้าไปในเว็บหาคู่เพื่อหาคู่หาสาวเอเชียเพราะว่าอะไรนะคะสาวเอเชียเขาเลือกอันดับหนึ่งคือสาวไทยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ บางครั้งฝรั่งแก่นะคะเขาอยากได้ภรรยาที่เป็นคนไทยนะคะเพราะคนไทยเนี่ยหนึ่งนะคะเอาใจเก่งดูแลเก่งนะยามแก่เฒ่ามายามเขาเจ็บป่วยสาวไทยดูแลเขาดีนะคะสองคือสาวไทยกตัญญูนะฝรั่งเขาชอบนะอันนี้นะคะถ้าคุณนะไม่เอาใจไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นะคะฝรั่งเขาบางคนเกษียณแล้วนะคะไปแต่งงานเกษียณหกสิบเจ็ดสิบเนาะไปแต่งงานกับสาวไทยนะคะสามสิบสี่สิบแล้วเรื่องอายุของผู้หญิงนะผู้หญิงบอกว่าฉันแก่แล้วโอ้ยนะคุณจะแก่คุณจะหย่ามากี่ครั้งคนคุณจะนะคะมีลูกกี่คนนะฝรั่งส่วนใหญ่เขาไม่ได้สนใจบางคนเป็นฝรั่งโสดนะคะไม่เคยแต่งงานด้วยซ้ำก็มีเขายังไปแต่งกับสาวไทยนะคะที่มีลูกนะคะสามคนสี่คนก็มีนะคะฝรั่งเขาไม่ถือเหมือนคนไทยคนไทยโอ้ย แม่ม่ายลูกติดอะไรไม่ได้ตีแบบคนไทย ตีค่าผู้หญิงที่แบบมีลูกมั่งสามีตายมั่งด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ทุกคนเสมอภาคกันนะ สามีหย่าสามีตายมีลูกติดอย่าไปคิดมากนะคะ สามีฝรั่งถ้าคุณสายฝอจริงๆคุณหาได้ค่ะหาได้นะคะ ฝรั่งเขาชอบนะคนไทยนะคะ มีความแบบเขาเรียกว่าอะไร เอาใจเก่งกตัญญูนะคะกตัญญูเอาใจเก่งดูแลเก่งนี่แหละคืออ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าสาวไทยของเรานะคะ ฝรั่งชื่นชอบนะคะ เอเชียในไทยอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็ไปหาตามนี้แต่งตัวตามสบายของเรานี่แหละนะคะ ชอบยังไงก็แต่งอย่างนั้นไม่จำเป็นว่าต้องโป๊เปลือยไม่จำเป็นว่าต้องใส่เสื้อผ้ามิดชิดตั้งแต่คอจดเท้าอะไรอย่างนี้นะเอาตามที่เราเป็นเรานะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะได้เจอนะคะสายฝอหรือว่าสามีหรือว่าเนื้อคู่นะคะแล้วก็ได้เป็นมาดามนะคะเป็นมาดามนะใครได้สามีรวยก็ถือว่าคุณโชคดีไปนะคะใครได้ช่วยกันทำมาหากินแต่อย่างน้อยถ้าคุณมีลูกนะคะลูกคุณก็เป็นตุ๊กตาลูกครึ่งน่ารักน่ารักนะคะก็เป็นโชคดีของใครของมันแล้วแต่ดวงด้วยเนาะนะคะใครได้ฝรั่งรวยก็ดีไปใครได้ธรรมดาก็ดีไปใครได้แบบไม่มีเลยเป็นยาจกก็แล้วแต่คุณไปนะคะโชคของใครของมันเนาะนะคะเหมือนกับเสี่ยงดวงนั่นแหละนะคะเสี่ยงดวงเอาชีวิตมาเสี่ยงนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Toy Madame Germany ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สาวๆสายฝอทั้งหลายขอให้เจอเนื้อคู่ไวๆนะคะ